ระวังให้ดี สิ่งที่หลายคนมองข้ามเวลาเลือกซื้อกุ้งอาจเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาสุขภาพใหญ่หลวง ไม่ใช่แค่เสียเงินเปล่าหรือเสียรสชาติเท่านั้น แต่ยังอาจเสี่ยงอันตรายถึงขั้นป่วยได้เลยทีเดียว รู้หรือไม่ เจ้าของร้านอาหารทะเลผู้มีประสบการณ์ยาวนานในเวียดนามได้ออกมาเปิดโปงข้อเท็จจริงชวนช็อกเผยเคล็ดลับสำคัญในการเลือกซื้อกุ้งพร้อมเตือนถึง กุ้ง 4 แบบที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะถ้านำไปประกอบอาหารนอกจากความสดจะหายไปความปลอดภัยก็อาจสั่นคลอนอย่างหนักด้วย เพราะกุ้งเป็นวัตถุดิบยอดนิยมทำได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะต้มนึ่งย่างผัดหรือทอดแถมอุดมไปด้วยโปรตีนวิตามินและแร่ธาตุที่ร่างกายต้องการแต่คุณสมบัติที่ดีเหล่านี้จะร้านเปล่าถ้าคุณเลือกกุ้งที่ไม่เหมาะสมเข้าบ้าน และนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ กุ้ง 4 ประเภทที่ควรหลีกเลี่ยงเด็ดขาดได้แก่ 1. กุ้งที่ลำตัวตรงหัวหลุดหรือกำลังหลุดออก กุ้งสดแท้จริงมักมีลำตัวงอเล็กน้อยยิ่งงอยิ่งสดถ้าเจอกุ้งเหยียดตรงหัวกับตัวแยกชัดเจนหรือรอยต่อเปลี่ยนเป็นสีคล้ำนั่นคือตัวอย่างของกุ้งที่อาจตายมานานแล้วมีโอกาสสูงที่จะเสียคุณค่าทางอาหารเนื้อยุ่ยเปื่อยไม่น่ากินและเสี่ยงรับเชื้อโรคจากการเน่าเสียหากกินอาจป่วยเป็นอาหารเป็นพิษได้ง่ายกว่า 2. กุ้งเปลือกอ่อนลื่นมือมีเมือกและกลิ่นแปลก กุ้งสดใหม่ควรมีเปลือกแข็งแห้งไม่ลื่นด้วนหากสัมผัสเจอกุ้งเปลือกนิ่มเหนียวมือมีเมือกเหนียวและมีกลิ่นเหม็นฉุนผิดไปจากกลิ่นคาวทะเลอ่อนๆนี่คือสัญญาณว่ากุ้งกำลังเน่าด้วยแบคทีเรียเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วกินเข้าไปอาจทำให้ท้องเสียอาเจียนหรือร้ายแรงถึงขั้นอาหารเป็นพิษ 3. กุ้งที่สีไม่ปกติ ตามปกติกุ้งสดจะมีสีเขียวเทาใสหรือโทนธรรมชาติหากพบว่ากุ้งเปลี่ยนเป็นสีซีดขาวแดงน้ำตาลหรือดำจนผิดแปลกนั่นอาจเป็นเพราะเสียจากการเก็บผิดวิธีหรือและนี่คือประเด็นถกเถียงอาจถูกแช่สารเคมีเพื่อให้ดูสดนานเกิดอันตรายต่อระบบย่อยอาหารและสารพิษเหล่านั้นค่อยๆสะสมในร่างกาย 4. กุ้งขนาดใหญ่ผิดธรรมชาติทั้งถาด กุ้งตามธรรมชาติจะมีทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กปะปนกันถ้าพบกุ้งทั้งถาดตัวใหญ่เท่ากันหมดเนื้อแน่นผิดปกติระวังไว้ก่อนเพราะอาจผ่านการเร่งฮอร์โมนหรือให้อาหารสังเคราะห์ทำให้เนื้อจืดร่วนไม่อร่อยและนี่คือจุดขัดแย้งแม้มองภายนอกจะแปลกใหม่น่าซื้อมากแต่ความเสี่ยงของสารเคมีตกค้างจะสูงขึ้นหากบริโภคบ่อยๆอาจเป็นบ่อเกิดโรคเรื้อรังระยะยาว นี่คือข้อเท็จจริงจากเจ้าของร้านอาหารทะเลตัวจริงเสียงจริงจะเชื่อหรือไม่หรือคุณเองเคยเจอสถานการณ์เหล่านี้ไหมแล้วคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นการใช้สารเคมีหรือฮอร์โมนในอุตสาหกรรมกุ้งจำเป็นจริงไหมหรือเป็นเรื่องที่ควรยกเลิกมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ใครเห็นต่างกล้าแสดงออกเลยเลือกกุ้งฉลาดฉลาดจะดีต่อสุขภาพระยะยาวที่สุด ขอบคุณข้อมูลจาก k14.vn